อ่าสวัสดีครับผมวันนี้มาอีกแล้วนะครับ หายไปนาน ทำติดธุระนะครับ ติดธุระอ่า อ่ามีหนึ่งเหรียญนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ช่อง stonestory ห้าสิบห้า ด้วยนะครับ นะ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรเช่นเคย นี่เป็นเหรียญ หนึ่งเหรียญกับหนึ่งซองนะมาพร้อมกันเลยหนึ่งซองนะ มันปีสี่กว่าๆซึ่ง แท้ทันหลวงพ่อนะครับ เป็นโปสเตอร์นะครับเป็นโปสเตอร์วัดศรีอุทุมพรปลอดภัยค้าขายร่ำรวยมีโชคลาภติดบ้านติดรถติดบ้านดีนะครับ นี่แล้วก็มีหนึ่งเหรียญด้วยราคาหลักร้อยเอง นี่วัดศรีอุทุมพรปีสองห้าสี่สี่สี่หรือสี่แปด กล้องก็หายซะด้วย <laughs> น่าจะสี่สี่หรือสี่แปดเดี๋ยวเราอ่านดูโอ้โหเราไม่ใช้เทคโนโลยีซูมเข้าไปดีครับ อ่าซีซีนี่สองห้าสี่สี่สองห้าสี่สี่นะ ซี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  นี่รุ่นเหลือกินเหลือใช้ นะแสงน้อยไปหน่อยปุ๊บ เหรียญสีทองสีอะไรเนี่ยเหรียญสวยนะเหลือกินเหลือใช้ อ่าโชคดีเสาห้าวัดศรีอุทุมพรซีซีนะ ซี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  อืม นี่สวยงามเลยนี่สี่สี่นะครับ รูปโปสเตอร์นี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะ พวกซื้อที่ดินพวกอะไรเงี้ยก็ท่านก็จะแจกนะครับ สมัยก่อนนะเอาไปนี่หลักร้อยนะหลักร้อยหลักร้อยไม่กี่ร้อยไม่แพงนะครับ ซื้อหาไปบูชากันได้ราคาไม่แพงแล้วไม่ต้องไปเสี่ยง ของส่งไม่ส่งอันนี้โอนวันนี้ส่งพรุ่งนี้ไม่ส่งวัน อ่าไม่ส่งวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ต้องทักมาอีกทีนะเพราะว่าไม่ว่างเป็นบาง เสาร์หรืออาทิตย์เป็นบางวันแต่ไม่ส่งแน่ๆคือวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ส่งแน่นอนไม่ส่งเลยเพราะว่าไปรษณีย์ปิดส่ง อี เอ็ม เอส อย่างเดียวนะ อ่า อย่างนี้เดี๋ยวลงราคามาให้กดที่ลิ้งค์ด้านล่างนะที่ลิ้งค์ด้านล่างที่ปักหมุดไว้ให้ถ้าใครรับชมทาง ยูทูป ก็จะปักหมุดไว้ให้นะ ปักหมุดไว้ให้กดที่ลิ้งค์เพิ่มเพื่อนก็ได้ แล้วหรือว่ากดที่ลิงก์เพิ่มเพื่อนหรือลิงก์สินค้าก็ได้มันจะลิงก์เป็นหน้าเว็บไซต์นะอ่าง่ายๆหลักร้อยถูกๆไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อ เก๊ไม่ต้องซื้อของเดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อของแพงนะครับของแพงก็ เสี่ยง ได้ของปลอม อ่าเสี่ยงไม่ส่งของเสี่ยงอะไรโอ้โหเยอะแยะสารพัดนะอันนี้หลักร้อยสมมติวันดู อ่าร้านเปิดมาเจ็ดปีจะเข้าแปดปีละ นะเจ็ดปีจะเข้าแปดปีละ ลองดูได้ add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้หรือ Facebook ร้าน Stone Story ก็ได้ Facebook ก็จะแบบมันแจ้งเตือนช้าเพราะว่า หลังๆมันแยกเป็นเพจนะมันจะแจ้งเตือนช้านะแนะนำเป็นไลน์ง่ายกว่า เป็นไลน์จะง่ายกว่า Facebook ก็ได้นะครับแต่อาจจะต้องรอหน่อยถ้าทักมาแล้วพ่อค้ายังตอบช้าเลยกระตุ้นพ่อค้ามาเรื่อยๆได้นะ กระตุ้นพ่อค้าเพราะว่า มันบางทีไม่ได้ยินเสียงนะ คือข้อเสียไลน์ก็คือมันไม่ค่อยได้คือมันได้ยินเสียงมันดังครั้งเดียวมันไม่เหมือนมันมันไม่เหมือน Facebook ที่มันจะลอยขึ้นมานะมันเป็นลูกบอลลอยขึ้นมาแต่ Facebook มันก็จะไม่ค่อยแจ้งเตือนอีกอะถ้าเป็นเพจนะเป็นเฉพาะเพจนะเป็นหลายร้านแล้วเหมือนกันที่ผมเห็นนะฮะ อ่า วันนี้ก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันก็เจอของถูกๆได้นะไม่แพงเอาไปบูชาได้ครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง ปลอมเรื่องไม่ส่งของแน่นอนอันนี้ถือถูกได้หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรไปเลยนะโอเควันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ